ครับ สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูแน็กอีกเช่นเคยนะครับ ในเช้าวันอังคาร งานของสัปดาห์ที่แล้วเรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า การหานักเรียนทำเสร็จหรือยังครับ อย่าลืมทำส่งกันนะครับนักเรียนทุกคน ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการคูณนะครับ เป็นยังไงเรามา รับชมกันเลยดีกว่า โจทย์ปัญหาการคูณนะครับ ครูให้สถานการณ์มา1สถานการณ์ เดี๋ยวนักเรียนมาดูไปพร้อมๆกันกับครูนะครับ <coughs> ร้านตวงทรัพย์ขายรองเท้า 114 คู่ ราคาคู่ละ 225 บาท ร้านตวงทรัพย์ขายรองเท้าได้เงินเท่าใด <coughs> สิ่งที่โจทย์ถามนะครับ ก็คือเงินที่ได้จากการขายรองเท้า แล้วก็สิ่งที่โจทย์บอกนะครับ ก็คือขายรองเท้าได้ 114 คู่ ราคาคู่ละ 225 บาท ครับ คุณครูคนผู้ชายจะสนทนากับเด็กนักเรียนผู้หญิงนะครับ ครูคนผู้ชายบอกว่า จะหาเงินได้จากการขายรองเท้าเท่าไร เด็กผู้หญิงก็ตอบว่า นำจำนวนรองเท้าที่ขายได้คูณกับราคารองเท้าค่ะ <coughs> ครูผู้ชายบอกว่า ทำไมจึงใช้การคูณ เด็กนักเรียนหญิงก็บอกว่า เพราะเงินที่ได้จากการขายรองเท้าแต่ละคู่จะเพิ่มขึ้นครั้งละ 225 บาท นักเรียนเห็นตรงนี้ไหมครับ รองเท้า1คู่ราคา 225 บาท แต่ถ้าเกิดขายได้ 114 คู่ จะเป็นเงินทั้งหมดกี่บาท ตรงจุดนี้นะครับนักเรียนคือจุดสังเกตที่แสดงให้เห็นว่า เราจะใช้ประโยคสัญลักษณ์เรื่องการคูณเข้ามานะครับ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร นักเรียนหญิงก็ตอบว่า 114 คูณ 225 ค่ะ ครูผู้ชายถามว่าร้านตวงทรัพย์ขายรองเท้าได้เท่าใด นักเรียนหญิงเมื่อนำไปคูณแล้วก็ตอบว่า 25,650 บาท ครูผู้ชายก็เลยเสริมมาว่าการคูณคือการดำเนินการทางคณิตศาสตร์อย่างหนึ่ง ทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นของจำนวน 1 เป็นอัตราที่เท่าๆกัน อัตราที่เท่าๆกันนักเรียน เหมือนเมื่อกี้นี้ รองเท้า1คู่ราคา 225 บาท ขายได้ทั้งหมด 114 คู่ ก็คือเป็นอัตราที่เท่าๆกันก็คือ 100 14 คู่คูณกับ 225 ซึ่งการคูณสามารถนิยามได้ว่าเป็นการบวกที่ซ้ำๆกันนั่นเอง คือยังไงนักเรียน ก็คือ รองเท้า ราคาคู่ละ 225 นะครับ 225 บาท เท่ากับ 1 คู่ แต่ว่าร้านตวงทรัพย์เนี่ยขายได้ทั้งหมด 114 คู่ ก็เท่ากับว่า 225 บวกกัน 225 บวก 225 บวก 225 บวกไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมด 114 ครั้ง ต่อมานะครับนักเรียนเดี๋ยวเราจะมาดูโจทย์ปัญหาข้อต่อไปกันเลยดีกว่า เตยออมเงิน 6 เดือน เดือนละ 13,600 บาท เตยออมเงินได้ทั้งหมดกี่บาท สิ่งที่โจทย์ถามนะครับ เตยออมเงินได้ทั้งหมดกี่บาท ส่วนสิ่งที่โจทย์บอกนะครับ ออมเงินทั้งหมด 6 เดือน เดือนละ 13,600 บาท ครับ ข้อนี้คุณครูก็ได้บอกมาว่าประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้นะครับ ก็คือ 13,600 บาท คูณกับ 6 นะครับ วิธีทำนะครับ 13,600 คูณด้วย 6 นะครับ 6 คูณ 0 ได้ 0 ครับ 6 คูณ 0 ตัวนี้ก็ได้ 0 เหมือนกันครับ ต่อมาครับ 6 คูณ 6 ได้เท่าไหร่ครับ 6 6 ได้ 36 ครับ ใส่ 6 ทด 3 ครับ 6 คูณ 3 ครับ 6 1 6 6 2 2 6 3 18 18 ทดอีก 3 นำมารวม ได้เท่าไหร่ครับ 19 20 21 ใส่ 1 แล้วก็ทด 2 ครับ 6 คูณ 1 ตัว สุดท้ายตัวหน้าสุด 6 1 6 บวก กับตัวทด 7 8 คำตอบก็คือ 81,600 ครับ คำตอบของข้อนี้นะครับ ตอบเตยออมเงินได้ทั้งหมด 81,600 บาทนะครับ ตรงนี้ครูขอเสริมความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องการออมเงินนะครับ คือการประหยัดรายได้ที่ไม่ได้ใช้จ่าย หรือได้นำไปใช้ในการบริโภค หรือรายได้ที่หักค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้วมีส่วนคงเหลืออยู่ ซึ่งส่วนของรายได้ที่เหลือนี้เราแบ่งสำหรับเก็บการออมเงิน เกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัยมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเป้าหมายของอนาคต ในความต้องการสิ่งต่างๆเช่นการมีรถการมีบ้านการมีบัญชีเงินฝากตามจำนวนเป้าหมายที่ต้องการ ไปจนการออมเงินสำหรับการใช้จ่ายยามฉุกเฉินเช่นการเจ็บป่วย หรือการเกิดอุบัติเหตุนะครับดังนั้นเรื่องการออมเงินก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เรามาดูเรื่องต่อมานะครับ สายฟ้ามีวิตามินซี 3,205 ถุงถุงละ 25 เม็ด สายฟ้ามีวิตามินซีกี่เม็ดครับ สิ่งที่โจทย์ถามนะครับสายฟ้ามีวิตามินซี กี่เม็ดครับ ส่วนสิ่งที่โจทย์บอกนะครับก็คือสายฟ้ามีวิตามินซี 3,205 เม็ดถุงละ 25 เม็ดนะครับ ประโยคสัญลักษณ์นะครับก็คือ 3,205 คูณด้วย 25 นะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยดีกว่า 3,205 คูณกับ 25 นะครับ ตัวแรก 5 คูณกับ 5 ได้ 25 ครับใส่ 5 ทด 2 ตรงเลข 0 นี้นะครับ ต่อมาครับ5คูณ0อยู่แล้วครับที่ครูเคยบอก5คูณ0หรือตัวอะไรคูณ0ก็จะได้0ดังนั้น5คูณ0จึงได้เท่ากับ0แต่ว่า เรามีตัวนี้ครับ เลข2ซึ่งเป็นตัวทดเราก็ นำเลข2ตัวนี้นำมาใส่ตรงนี้เลยครับ ต่อไปครับ5คูณกับ2 5คูณ2ได้10ใส่0ทด1แล้วก็5คูณ3 5 1 5 2 10 5 3 15ทดอีก1นำ1มารวมเป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน16ครับ เก่งมากเลย ตัวต่อมานะครับ2คูณ5 2คูณ5ได้เท่าไหร่ครับ2คูณ5ได้10ใส่0ทด1เลข1ตัวนี้นะครับ ต่อมาครับ2คูณ0เหมือนเดิมครับเลขอะไรก็ตามที่คูณ0ก็จะได้เท่ากับ0แต่ว่าเรามี1ตัวที่ทดไว้ แล้วก็นำมาใส่ตรงนี้เลย นะครับ ตัวต่อมาครับ2คูณ2 2 1 2 2 2 4ใส่เลข4แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ2คูณ3ได้เท่าไหร่ครับ2 1 2 2 4 2 3 6เก่งมากครับ ตรงนี้5บวกไม่รู้ว่าตัวอะไรคือไม่มีนะครับก็คือเราก็นำมาลงมาใส่เลยต่อมาครับ2บวก0ได้2 0บวก1ได้1 6บวก4ได้เท่าไหร่ครับนักเรียน ได้10แล้วก็ ทด1ตรงนี้ เขียนใหม่เขียนใหม่ ทด1ตรงนี้นะครับ ตัวสุดท้ายครับ1บวก6แล้วก็บวกตัวทด ได้เท่าไหร่ครับ1บวก6ได้7บวกตัวทดได้8ครับ คำตอบก็คือ 81,125 นะครับนักเรียน ครับ ตอบครับสายฟ้ามีวิตามินซีทั้งหมด 81,125 เม็ดนะครับ นี่ครับความรู้เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ วิตามินซีป้องกันไข้หวัดโดยพบว่าหากได้รับวิตามินซีวันละ 1,000 มิลลิกรัม สามารถเสริมภูมิต้านทานต่อไข้หวัดได้และยังมีคุณสมบัติที่ช่วย ต้านอนุมูลอิสระพร้อมเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายได้ดีนะครับ ช่วงนี้นักเรียนก็ ระวังตัวเองแล้วก็หมั่นเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเองด้วยนะครับในช่วงสถานการณ์โควิด -19 วิตามินซีก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่นักเรียนสามารถหาซื้อได้ง่ายตามร้านขายยา ทั่วไปนะครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังและตั้งใจเรียนนะครับเดี๋ยวครูมีใบงานให้นักเรียน ในรายกลุ่ม ของนักเรียนนะครับนักเรียนอย่าลืมทำส่งด้วยนะครับ ใบงานทุกใบมีคะแนนนะครับนักเรียนครับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าครับ